การ์ตูนหัวกลมตอนการลงโทษ โอ้เถอะนะนายใครๆก็ดูดกันทั้งนั้นแหละนะ
สูบบุหรี่แล้วเท่นะต้นกล้า
ใช่แล้วฉันเท่ เท่แบบกระเจ้าพากินเลยอะนะ อู้เท่มาก อู้ใช่แล้วรสชาติมันเหมือนบุหรี่เลยอะ ต้นกล้าวันนี้พ่อกลับเร็วหน่อย พ่อเลิกงานไวน่ะ ฮะต้นกล้าโอ้จิบหายแล้วพ่อมา
โอ๊ยจิบหายแล้วโดนฟ้องได้เลย
แกสูบบุหรี่อีกแล้วเหรอต้นกล้า แกคิดว่าแกจะโตไปเป็นคนยังไง ฮะ คนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาไม่สูบกันแค่มวนเดียวหรอก เขาสูบกันทั้งแพ็ค แล้วดื่ม ดื่ม ตอนนี้เขาสูบบุหรี่ เข้าใจไหมเด็กๆ
ว้าวใช่แล้วครับคุณเบอร์
เฟี้ยวเฟ้ากระโดดใหญ่ไปเลย เพราะว่าเราต้องหาอะไรทำแล้วล่ะ อ๋อพ่อรู้แล้ว ต่อสู้ไงล่ะ เฮ้ย พวกมึงสองคนน่ะ สู้กันดิ เอารถไปขับเล่นไป วันนี้เป็นไงล่ะต้นกล้า คงจะได้บทเรียนชีวิตไปบ้างใช่ไหม ใช่ ผมเข้าใจมันแล้วฮะ พ่อเป็นพ่อที่กวนตีนที่สุดในโลกเลย แต่ว่าสัปดาห์หน้าอย่าหลุดปากบอกแม่เชียวนะ เออ จะว่าไปแล้ว พูดถึงไหมวะเนี่ยเสนียดปาก